ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ทุกคนต่างก็เฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน แต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้หยุดฉลองเหมือนกับคนอื่นๆ รู้ไหมครับว่าเขาพวกนั้นเป็นใคร
ตำรวจมั้ง ออกไปไม่รู้เจอด่านป่ะโอ้
พวกน้องล่ะครับ คิดว่าใคร
กู้ภัยมั้ง เห็นมาช่วยทุกครั้งแหละ
เฮ้ยโซนนู้นเข้าอ่ะเพื่อน
เฮ้ย ไปเลย
แล้วหนูล่ะครับ
หมอกับพยาบาลปะคะ พอดีจะเข้าไปให้ตรวจอยู่พอดีเลยอะค่ะ
แล้วรู้ไหมครับ ว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่ก็ต้องทำงานหนักในช่วงเทศกาลปีใหม่
ช่วงปีใหม่นี่ก็ซบหลายครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเมาแล้วครับหลับในใส่ความเร็วเกินกำหนด บ่สวมหมวกกันน็อกบ่เช็คสภาพรถ ซุ่มเจ้านี่ก็อย่าประมาทกันคักหลายบ่ย่านตายกันแน่ติ
บ่เป็นหยังดอก บ่จากกันมื้อนี้มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า บ่มีอีหยังมาการันตีเฮาได้ดอก ถ้าเฮายังมีชีวิตอยู่ เอ้าชน
อยากไปตอนนี้ว่าสั่นเถาะเดี๋ยวจัดให้ นี่แหละครับเขาว่าบ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตา
เมาไม่ขับกลับบ้านเกิดบรรเจิดหลาย เมาแล้วขับกลับบ้านเก่าเผาทุกราย เตือนกันไว้ก่อนเจ็บปวด จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ